เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ได้เวลามาเจอกับแขกรับเชิญที่คุณภาคเขาบอกว่าเขาอยากเจอมากตอนนี้น้องๆมารอกันอยู่แล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราเจอพวกเขาเลยครับ
ครับผม
เดอะสตาร์เก้า
ก็เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
อยากนั่งกันไหมครับมารายการเรา
นั่งไหมฮะ
หรือว่าอยากจะยืนคุยกันเมื่อยๆแบบนี้
นั่งนั่งดีกว่าครับนั่งเลยครับ
อยากนั่งใช่ไหมฮะ
แต่น้องครับรายการของเราเนี่ยศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับอยู่ดีๆน้องจะมานั่งกันกระเรียกระราดเนี่ยมันได้
ครับ อ่า
นะต้องมีกติกามีเงื่อนไขกันสักนิดหนึ่ง
กติกาในการที่จะให้น้องๆเดอะสตาร์เก้าได้นั่งเก้าอี้แล้วพูดคุยกับเราแบบสบายๆคืออะไรคืออะไรครับ
พี่จะทดสอบความสามารถของน้องๆหน่อยว่าน้องมีการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่กันบ้างหรือเปล่าเด็กจำเพลงที่รุ่นพี่ของน้องๆเนี่ยร้องกันได้หรือเปล่า
โดยที่เราพูดชื่อศิลปินมาใครตอบได้ให้ยกมือขึ้น
ครับผมแล้วก็ให้ตอบออกมาแล้วก็ร้องเพลงนั้นออกมาครับใครที่ตอบดีตอบคนแรกน้องจะได้นั่งเก้าอี้เดี๋ยวดูดูก่อนดูหน่อยนะเดี๋ยวได้นั่งเก้าอี้ที่ดีที่สุด
ครับ เก้าอี้ที่ที่สุดคือตัวนี้
ครับผม
นะฮะสีแดง
อ่าถ้าใครที่ตอบช้าลองลงมาเราก็เป็นสีแดงเหมือนกันแต่
โอ้โห
เป็นแบบนี้ครับ
นี่มันเก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวร้านเฮียปิกนี่ นะ
แต่รู้สึกว่าน้องเนี่ยอยู่บนดาวมันสูงจนเกินไป
ครับ
มาติดดินกับพี่ครับน้องนี่คือคนที่ตอบไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยนี่มันเสื่อปิกนิกของยายปั๊กนี่ฮะเอามาได้ไงเนี่ย
เอ อมันแน่นอนคนแรกครับร้องเพลงของศิลปินที่มีชื่อว่า
ว่า
รุจเดอะสตาร์ครับ มาน้องอ้นครับน้องอ้นครับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สามโอ้โห
ไม่มันมันรู้ว่าเพลงชื่ออะไรไงแต่คิดคำไม่ออก
เหลือสองคนนะฮะในโอกาสนี้นะฮะที่จะได้เก้าอี้แดงนะฮะ
สองคนนะฮะ
คนต่อไปครับริทเดอะสตาร์ครับเออ
ชอบตัวจิ๋วเลยชอบตัวจิ๋วเลยเลยชิว
ชื่อว่าอะไรฮะ
นั่งรอก่อนเลยนั่งรอก่อนเลย
โอ้หน้าตาเป็นแรงมากเอาละ
เย้
เหลืออีกสองหนุ่มหนึ่งและสองนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า
สองหนุ่ม
ใครจะได้เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ไป
เอาละครับ
นะฮะตั้มหรืออ้นคนต่อไปครับ
คนต่อไปครับ
กันเดอะสตาร์ครับ
โอ้โห
เร็วฮะ
เอาได้เลยฮะ
อีกนานไหมเธอจะจำใจได้หรือเปล่า
โอ้โห
ยา
นี่
ว
นี่
แล้วฉันต้องทำเช่นไร
นี่ โอ้โหโอ้โห
เอาไปเลยครับเก้าอี้ครับผม
และแน่นอนครับสำหรับผู้แพ้นะครับ
ครับนั่งเลยครับผม
เต็มที่เลยนะครับนอนได้เลยครับนอนได้เลยครับนอนได้เลยครับโอ้
นอนได้ได้ด้วยอ่ะอ่านอนได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยว
แน่
นี่นี่
แล้วนี่ครับ
เดี๋ยว จะสัมภาษณ์กันแบบนี้อ่ะ
แบบนี้
เข้าถึงเรื่องเพลงกันเลยแล้วกันนั่งคุยกันแค่ครับ
ครับนั่งนั่งอยู่นั่นแหละครับผมหันหน้าทางนู้นไม่ต้องมาหาฉันครับพี่
ได้ครับ
ล้อเล่นล้อเล่นมาขึ้นมาขึ้นมา
ดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดา
พูดถึงเวลาตอนที่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์แต่ละสัปดาห์เนี่ยเราต้องมีการมาประกวดแล้วก็ต้องมาเจอคณะกรรมการที่โอ้แต่ละคนพี่ม้าพี่โจ้พี่เพชร ถามตรงๆเลยนะตอนนี้ออกจากบ้านแล้วเราจะพูดอะไรกันได้คุณกลัวใครที่สุดครับในบรรดากรรมการทั้งสามคน
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเลยเหรอฮะ
จริงเหรอแล้วคิดว่าใครในสามคนเนี่ยดูแบบน่าจะมีอำนาจกับเรามากที่สุด
ครับ
พี่เพชรครับ
พี่เพชรเพราะอะไรเพราะอะไร
พี่เพชรนี่จะมาแบบว่าเรื่องร้องเพลงว่าร้องเป็นยังไงอะไร
เจาะจี้เลย
จี้เจาะ
รู้เลยว่าโน้ตนั้น
พี่มาพี่โจเขาจะดูองค์รวมมา
ครับ
ครับ
ครับผมแล้วเคยโดนคำไหนที่แบบเจ็บจี๊ดมาก
โดนคำพี่มา
ว่าพี่มาว่า
ฉันผิดเขาเรียกว่าผิดหวังอ่ะ ผิดหวังวีควีคนั้น
วิกไหนฮะ
วีคละครเวทีฮะ
อ๋อ
แล้วตอนนั้นฟังก็เป็นรู้สึกไง
เราเราก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองเหมือนกันเวลาเราขึ้นมาถ่ายทอดเรารู้สึกว่าเราทำได้เต็มที่แค่นั้นจริงๆถ้าโดนอะไรก็ก็ก็ถือว่าดีเราจะได้เอาไปปรับใช้ปรับ
ครับผมอ่านั่นคือของน้องตั้มของน้องอ้นอะไรน้องอ้นเคยโดนอะไรแบบแรงๆไหม
ก็ มีครับมีเยอะเลยครับผม
อืม
ก็โดนพี่เพชรนะครับที่บอกว่าถ้าร้องไม่ถึง ก็ส่งให้คนดูร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อว่าจะเป็นเทคนิคอย่างนั้นซึ่งจริงๆก็นักร้องเขาใช้แต่เราประกวดแล้วไม่ควรใช้
ใช่ครับ
น้องดีเหรอจ๊ะ
ไม่ไม่อะค่ะ
ไม่กลัว
ชีวิตน้องดู circuit มากเลยนะครับน้องดูไม่กลัวใครเลย
แล้วและและคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการสามคนอันไหนฟังแล้วแบบมันรู้สึกเจ็บหรือว่าท้อแท้ที่สุด
ไม่มี
ไม่มีเลยสมบูรณ์ชีวิตน้องสมบูรณ์แบบมากครับผม
ไม่ใช่ หมายถึงแบบเหมือนเขาแบบ อยากให้แบบ active ขึ้นทุกครั้งมากกว่า
เดอะสตาร์สามคนนี้นะครับหนึ่ง สองและสามนะฮะ ให้อัปเดตผลงานหน่อยว่าตอนนี้มีซิงเกิลของตัวเองมีเพลงอะไรบ้างเพลงพูดถึงอะไรเริ่มจากแชมป์ของเราก่อนเลยครับ
ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลแรกฮะชื่อเพลงว่าจะรักจนกว่าจะรู้ครับผม
ครับเป็นไงครับเพลงนี้
เนื้อหาเพลงนี้นะฮะเป็นเหมาะสำหรับคนที่ ทุ่มเทให้กับความรัก
ครับผม
แล้วก็ รักของตัวเองเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะฮะอยากทำให้รู้ไปเลยว่าโลกนี้ไม่มีใครที่จะรักเธอเท่าฉันอีกแล้ว
มันคือพี่เลยเว้ยร้องให้พี่ฟังหน่อยพี่ชอบฟังเพลงนี้
อ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ร้องมาก
ขอบคุณครับ
เอาเลยครับเอาเลย
ฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้
เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครเราที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉัน รักเธอ
ดาวน์โหลดเพลงตัวเองฮะ
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
ดาวน์โหลดกันได้ ที่สองน้องโอ้
ครับก็ซิงเกิลแรกของผมนะครับชื่อเพลงว่าไม่รับปากแต่พยายามนะครับ
ไม่รับปากแต่จะพยายาม
ครับผมเนื้อหาเพลงเป็นไงครับ
เพลงก็จะเหมาะสำหรับคนที่คบกันมานานแล้วครับแล้วก็ถูกลดสถานะลงมาเป็นเพื่อนอย่างกระทันหัน
โอ้โหเศร้ามาก
เลิศมากช่วยร้องเพลงนี้พี่
จัดให้พี่เขาฟังกันท่าน
ก็คำคำเดิมว่ารักนั้นยังดังในใจ
ให้ไม่รักไม่รู้ห้ามยังไง จะท่องว่าเพื่อนแค่ไหน ก็ไม่รู้สึกเป็น
ครับผมนะ
ครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เก้าโทรออกนะครับ
ต่อไปสาวเสียงดีน้องดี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 นะจ๊ะ
น้องดีเราจะไม่พูดเลยก่อนนะฮะเราจะให้ร้องเพลงที่เธอร้องก่อนชื่อเพลงว่า
ตัวเบาๆค่ะ
ตัวฮะ
ตัวเบาๆค่ะ
ตัวเบา
พูดถึงก็ฮะ
อยากฟังนะฮะก่อนที่ให้พูดถึงเนื้อหาเพลงร้องให้ฟังก่อนครับตัวเบา
อยู่ข้างเธอ แล้วมันตัวเบาๆและมือไม้มันสั่น มันล่องลอยมันไหววันมันไม่เหมือนเคยกับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันชอบมันจังเลยอยากหายใจ ไกลๆเธอยังมีหน้าเธอคอยกวนจิตใจ
ๆตัวชื่อเพลงตัวเบาๆโอ้แต่ฟังแล้วแบบรู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้อะ
มันมันมันพูดถึงเรื่องเรื่องอะไร
ยังไงฮะเนื้อเพลง
ก็เหมือนแบบว่าเราเนี่ยแอบชอบคนคนนึงค่ะแล้วเวลาอยู่ข้างๆเขาแล้วเนี่ยรู้สึกแบบเขินละค่ะตัวเบาๆควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วอย่างน้องดีเนี่ยอยู่ใกล้ๆใครแล้วรู้สึกว่าตัวเบาที่สุดเลย
เคยเขินไหมเคยเจอใครแล้วเขินไหมใครคนนั้นคือใคร
ไม่
ไม่เคยไม่มีเลยฮะ
ชีวิตเราไม่เคยเจอใครเขินเลย
อย่างพี่อ้นเงี้ยอยู่ใกล้ๆพี่อ้นอ่ะไม่ตัวเบาเหรอ
ไม่อ่ะ
ไม่เลยเหรอดาวน์โหลดเลยครับสำหรับตัวเบา
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์เก้านะฮะก็ดาวน์โหลดเพลงของน้องได้เอาล่ะนะฮะอัปเดตเรื่องของเพลงกันไปแล้วนะฮะแต่ละคนก็มีซิงเกิลออกมาเรียบร้อยใครชอบคนไหนก็ดาวน์โหลดเพลงนั้นได้นะฮะแต่ว่าความฝันของการเป็น นักร้องแต่ละคนก็ยังไม่หมดยังมีความฝันอื่นๆที่แต่ละคนอยากทำด้วย เราไปรู้มานะครับว่ามีคนหนึ่งเขาอยากเป็นพิธีกรเหมือนกันเดี๋ยวช่วงหน้าเราได้รู้กันนะฮะว่าสามคนนี้เนี่ยใครที่มีความฝันนอกจากเป็นนักร้องแล้วเขาอยากจะมาทำหน้าที่ในการเป็นพิธีกรด้วย ถ้าอยากรู้นะครับช่วงหน้าเจอกัน
เดี๋ยวไปพักทราบแล้วเปลี่ยน
สวัสดีครับพบกับรายการ e-mouth Cafe ครับผมวันนี้ผมตั้มครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ วันนี้นะฮะเรามีตลกฝึกหัดนะฮะจะมาเรียนตลกกับพวกเราครับผมไปดูชมหน้ากันดีกว่าครับครับวันนี้นะฮะผมก็จะมีมุกเล็กๆน้อยๆกรุบกรุบกริบกริบนะ
ครับ
ให้ทุกคนได้ลองเล่นกัน
ยังไงครับยังไงครับ
ผมจะถามชื่อนะฮะประเทศที่มีลงท้ายด้วยสระเอียครับ
สระเอีย
ได้เลย
ครับผม
ครับ
ทีละคนนะฮะทีละคน
ได้เลยครับ
ประเทศที่มีสระเอีย
ซาอุดีอาระเบียครับ
สุดยอดมาก
มาเลเซียครับ
เกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือบ้านใครฮะไม่มีฮะเกาหลีเหนือประเทศที่มีสระเอีย
กองเชียร์ เอ่อเพลีย มาเลเรียออกอินโดนีเซียเออถูกแล้วเฮ้ย
ไม่เป็นไรฮะมุกนี้มันอาจจะแบบว่างงไปเราคนไทยใช่ไหม
ได้ครับ
ไม่รู้ประเทศ
นะฮะน้องดีครับมีอะไรอยากถามพี่ตั้มนะครับ
ประเทศอะไรลงท้ายด้วยสระเอีย
เอาละครับงานเข้าครับงานเข้าแล้ว
หนึ่งสองสามเอ้
อีกทีเอาอีกทีถามอีกทีถามอีกที
เอ อ ประเทศอะไรลงท้ายด้วยสระเอียครับหนึ่งสองสาม สนุกว่ะเอาไหม
ประเทศอะไรที่ลงท้ายด้วยสระเอียครับ
หนึ่งสองสาม ตีตีเขาดิ ประเทศอะไรลงท้ายด้วยสระเอียครับหนึ่ง สองสาม หมดหรือยังหมดหรือยัง
ครับผม ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนมุกดีกว่า
เปลี่ยนมุกเลยฮะอ่ะ
เป็นเป็นเป็นอาหารมั่งดีกว่า
ได้ครับ
หมูหมึกกุ้ง
หมูกระจอก
ใครพูดคำว่ากุ้ง โดนตีหัว
ครับ ได้โอ้สบาย
ห้าสี่สามสอง
หมู
หมึก
ไก่
ไม่มีกุ้งนะ
ห้ามพูดห้ามพูดคำว่าอะไรนะฮะ
กุ้งฮะ
แล้วพูดทำไม แล้วพูดทำไมครับ
ห้ามพูดคำว่ากุ้งไง
ผมว่าพอไหมฮะ เดี๋ยวรายการต่อไปจะถ่ายกันไม่รู้เรื่อง
โอเค เมื่อกี้เราเล่นตลกกันไปสนุกสนานนะแต่ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงต้องเป็นตลกคาเฟ่นะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นคน อารมณ์ดีมากกว่า
ครับ
เออไปงอนลงดี
ตลก
ใช่ใช่แล้วแบบว่าเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ชอบเล่นชอบแกล้งชอบหาคำพูดอะไรฮาๆมาสนุกสนุกขำๆเราไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเครียดเท่าไหร่ฮะ
อ่า
เออเฮ้ยแต่ก็ดีนะไม่ต้องเครียด
แต่เห็นบอกว่านอกจากชอบเล่นตลกแล้วอีกหนึ่งอาชีพที่ใฝ่ฝันคืออยากเป็นพิธีกรด้วยครับ
ครับมันเริ่มจากตอนแรกอยากเป็นดีเจก่อน
อ่า
แล้วก็ชอบพูดเล่นกับเพื่อนสวัสดีครับวันนี้พบกับดีเจตั้มอีกแล้วนะฮะกับขึ้นเก่าเวลาเดิมอะไรอย่างงี้แล้วก็
ครับคืนเก่าเวลาเดิมเก่ามาก
ขึ้นเก่าเวลาเดิม
นะฮะอีกสองคนนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นนักร้องอยากทำอะไรกันครับน้องดีน้องดี
เป็นนักกีฬา
อยากเป็นนักกีฬาอยาก
เทนนิสเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเอ้
ทำไมต้องเทนนิส
ยกกล้ามขอยกกล้าม
ยอย่าอย่าอย่าเว้ย
มีกล้ามเหรอ
ว่ายน้ำค่ะเป็นนักว่ายน้
ทำไมนะครับทำไม ทำไมถึงทำไมถึงเป็นเทนนิสฮะน้องอ้นครับ
ดูเขาสิครับวิลาซิเลียเนี่ยฮะ
อ๋อพี่นัส Oh my God are you so best
ำ No
แล้วน้องอ้นอ่ะน้องอ้นอ่ะ
ครับก็อยากเป็นนักแข่งครับ
นักแข่งแข่งอะไรฮะ
ครับแข่งรถครับ
อ๋อ
ก็ถือว่าดีนะจริงๆก็มีความฝันกันแล้วฉันก็มีความฝันนะ
ฝันว่า
ฉันอยากเป็นหมออ่ะจริงๆแล้ว
ครับผม
หมออะไรครับ
หมอนวดครับขอบคุณครับคุณตาแม่ตลกได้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 ไม่ธรรมดา ถามมาต่อไปดีกว่าเขาบอกว่าจริงๆอ้ามกับต้นเนี่ยชอบวางแผนแกล้งน้องดี
อ้นกับตั้มอ้นกับตั้ม
อ้นกับตั้มค่ะ
อ้นกับตั้ม
จะบวชทันก็ไม่บอก
เมื่อกี้ฉันพูดอะไรวะ
อ้ำกับต้น
อ้ามกับต้นใครวะ ใครเหรอตั้มกับอ้น
ครับ
ชอบวางแผนแกล้งน้องดี
เออเออได้ได้ได้
ครับ
จริงป่ะฮะ
ก็ไม่จริงเท่าไหร่ฮะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไร
มันมาตอนไหนเนี่ยผมไม่เห็น
พี่ตั้ม
อะไรอ่ะ
จิ้งจก
หน้าเหมือนกันเลย
มี
จิ้งจก
ต้องมีถาม
ต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณเดอะสตาร์เก้าที่เรื่องดีเข้ามา
ครับ
ให้บ้านมีสีสัน
ทำไมฮะ
ทำให้ทุกคนหัวเราะได้
ใช่
ครับ
น้องมีน้องมีประโยชน์ตรงนี้จริงๆ
ครับ
ประโยชน์ของน้องคือ
สิ่งที่น้องมีนั่นแหละครับ
คือ สิ่งที่น้องมี
ฮะ
ทุกอย่างเราเอามาปั่นเป็นเสียงฮาได้หมด
อ๋อเหรอ
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
นี่ครับ
พี่บอกกี่ครั้งแล้วอย่ากินน้ำร้อน
ทำไมครับ
ทำไมฮะ
มันลวกปากน้องเห็นไหม
ปากล่างไม่ได้เบิร์นค่ะ ปากบนเล็กค่ะ
ลาจากกันไปในวันนี้นะครับ ให้ทั้งสามคนแบบว่าฝากผลงานกับคุณผู้ชมชาวอีเมาส์ข่าวสองอย่างกันหน่อย
ถ้าใครแบบว่าทนไม่ไหว อยากจะฟังเพลงแล้วนะฮะ อย่าลืมดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
อันนี้ก็คือดาวน์โหลดได้ทุกเพลงในอัลบั้มเลยนะฮะ
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของพวกเราได้ค่ะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็กแซกมิวสิก ค่ะ
นี่
โอเค อ่ะวันนี้ขอบคุณนะครับเดอะสตาร์สามคนมากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แม่ อ่ะเดี๋ยวเบรกแป๊บนึงช่วงหน้ากลับมาครับ
อี